ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแมนยูเดินหน้าเจรจากองหลังดาวรุ่งเบนฟิก้าค่าตัวหนึ่งร้อยล้านยูโร คิดอะไรไม่ออกบอกทีมโปรตุเกสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าเจรจากับอันโตนิโอซินวาปราการหลังดาวรุ่งเบนฟิก้าแล้วเพื่อโอกาสในการซื้อตัวมาคุมหลังบ้านสู้ศึกฤดูกาลหน้าซินวาเพิ่งอายุแค่ยี่สิบเท่านั้นแต่ขยับขึ้นจากทีมเยาวชนมาเป็นแกนหลักของเบนฟิก้าชุดใหญ่ตั้งแต่ซีซั่นก่อนที่ได้เล่นสี่สิบสี่เกมและมาซีซั่นนี้ก็ลงสนามแล้วสามสิบสามนัด นอกจากนั้นซินวายังยกระดับไปเล่นทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่มาแล้วด้วยโดยลงสนามไปแล้วเจ็ดนัดจนถึงตอนนี้ โอโชโกสื่อโปรตุเกสปูรายงานว่าภายหลังส่งแมวมองไปก่อติดฟอร์มการเล่นมาได้พักใหญ่แมนยูไนเต็ดก็เริ่มต้นเปิดฉากเจรจากับเอเย่นของเจ้าหนูวัยยี่สิบไปบ้างแล้วและยังอยู่ในก้าวที่เหนือกว่าทุกสโมสรซึ่งสนใจซินวาอยู่เช่นกัน ซินวายังเหลือสัญญากับเบนฟิก้าอีกยาวๆยันปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีค่าฉีกสัญญาสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรด้วย แฟนแมนยูลุ้นหนักเผยคลิปบรูโน่แฟร์นันหลังเกมชนะฟอเรสต์แฟร์นันผ่านการเช็คความฟิตลงเล่นกับฟอเรสต์ได้และอยู่ในสนามครบเก้าสิบนาทีโดยหลังเกมจบลงเอริค เทน ฮากกุนซือผีแดงจวกนักเตะเจ้าบ้านว่าจ้องเล่นเกมหนักใส่มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสตลอดเวลา กระทั่งล่าสุดมีการเผยคลิปที่ซิตี้กราวขณะที่แฟร์นันเดินออกจากสนามว่าเขามีอาการกระเพกซึ่งทำให้สาวกเรดอาร์มี่พากันชื่นชมหัวจิตหัวใจของสตาร์ดังที่ยังไม่แน่ว่าจะพร้อมต่อกรกับเรือใบสีฟ้าหรือไม่ ไม่เคยพลาดการลงเล่นเพราะเจ็บเลยบ้าดีแท้ทั้งทั้งที่นักเตะคนอื่นเจ็บถี่ยิบแฟนรายหนึ่งโพสต์ลง X ระบุถึงดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีก่อนจะมีรายอื่นโพสต์ตามมาบรูโน่เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทุ่มเทมากที่สุดเท่าที่เราเคยมีความพยายามของแฟร์นันไม่เคยเป็นที่สงสัยเหมือนที่มาร์คัส แรชฟอร์ดทำมานานเขาลงเล่นให้ยูไนเต็ดทั้งทั้งที่บาดเจ็บบรูโน่ แฟร์นันโดนักเตะฟอเรสต์ไล่เตะตลอดทั้งเกมพวกเขาพุ่งเป้าทำให้เขาเจ็บอย่างที่เห็นได้ชัดหลังจากเขาเจ็บมาจากเกมกับฟูแล่มเขาลงเล่นตลอดโดยไม่มีข้อแม้สมกับเป็นทหารกล้าเขาเป็นกัปตันที่ยิ่งใหญ่ของยูไนเต็ด สำหรับคลิปดังกล่าวซามูเอล ลักเฮิร์ตนักข่าวสายแมนยูไนเต็ดโพสต์ว่าแฟร์นันเดินกระเพกออกจากสนามเขาน่าจะเจ็บแต่ลงเล่นตลอดทั้งเกมคาดว่าเขาจะออกสตาร์ทในวันอาทิตย์นี้ได้ไม่เคยพลาดเกมกับยูไนเต็ดจากอาการบาดเจ็บเลยสักนัดทั้งนี้ขณะแถลงข่าวเมื่อ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ก่อนเกมดาร์บี้แมตช์เทนฮากคาดว่าไลน์อัพแมนยูไนเต็ดน่าจะเป็นทีมเดิมที่ชนะฟอเรสต์ในถ้วยน็อกเอาท์โดยเขายืนยันว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่พลาดเกมปะทะกับเจ้าป่าจะยังกลับมาลงเล่นไม่ได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวติดตามผลงานราอูลเบลลาโนวากับเดนเซลดุมฟริสสองวิงแบ็กขวาเวทีเซราอย่างต่อเนื่อง ปีศาจแดงถูกโยงหาดุมฟริสตั้งแต่หน้าร้อนปีที่ผ่านมา โดยสื่ออิตาลีพยายามรายงานว่าทีมดังแมนเชสเตอร์ให้ความสนใจ ดาวเตะสโมสรอินเตอร์มิลานเป็นอย่างมาก ด้วยสัญญาที่กำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายแถมการเจรจาสัญญาใหม่ยังไม่มีความคืบหน้า ส่งผลกรณีย้ายทีมกลับมาเป็นข่าวบนหน้าสื่ออีกครั้งล่าสุดตุ๊โตสปอร์ตเผยว่าผีแดงรวมถึงแอสตันวิลล่าส่งแมวมองจับตาผลงานดุมฟริสไม่ห่างตา รวมถึงเบลาโนวาวิงแบ็กขวาสังกัดโตริโน มิดฟิลด์ทางขวาที่ถูกปรับเป็นวิงแบ็กกำลังทำผลงานส่วนตัวได้ดี โดยดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีลงสนามให้กระทิงหินไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด เกม ทำได้ หนึ่ง ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ เบลาโนวามีสัญญาถึงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่รายงานระบุนักเตะอาจจะพร้อมย้ายสังกัดหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาในตลาดซื้อขายนักเตะรอบต่อไป อยากลุ้นแชมป์เต็มตัวบ้าง สมมุติแมนยูเอาจริงคว้าแฮร์รี่เคนร่วมทีม ขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องของเรื่องคือ หนึ่ง รายงานข่าวกล่าวว่าเซอร์จิมแรตคลิฟหุ้นส่วนใหม่ของแมนยูไนเต็ดต้องการจะเอานะแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมอีกรอบในฤดูกาลหน้า หลังจากตลาดหน้าร้อนรอบที่แล้ว ปีศาจแดงเลือกวอดวายให้กับหัวหอกดาวรุ่งที่อายุน้อยกว่าค่าตัวน้อยกว่าอย่างราสมุสฮอยลุน ในเมื่อเสี่ยจิมอยากได้เด็กผีอย่างผมก็ไม่ขัดข้อง สอง อย่างไรก็ตามผมว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง สื่อที่นำเสนอข่าวนี้ เอช ไอ ที ซี ฟุตบอลก็ไม่ได้มีความน่าเชื่อถืออะไรเลย ที่สำคัญมันเป็นไปได้ยากถึงยากชิบหาย ชายใหญ่แฮร์รี่เพิ่งย้ายตูดไปอยู่ในถ้ำเสือแค่ฤดูกาลเดียว อายุก็มากขึ้นอีกหนึ่งปี ค่าตัวที่ไบเร์นมิวนิกจ่ายไปก็มหาศาล ไม่มีทางที่พี่เสือจะปล่อยตัวให้แมนยูไนเต็ดง่ายๆ สาม ทีนี้ขอสมมุติ สมมุติว่ามันเป็นเรื่องจริง แมนยูไนเต็ดจากบงการของกลุ่มทุนหุ้นส่วนใหม่ สามารถกระชากตัวแฮร์รี่เคนกลับมาจากบุนเดสลีกาได้สำเร็จ แล้วจะจัดทัพอย่างไรในเมื่อมีกองหน้าตัวเป้าอย่างราสมุสฮอยลุนอยู่แล้ว ไม่มีใครสมควรวางตูดบนม้านั่งสำรอง เออนั่นน่ะสิ แล้วจะจัดทีมยังไงดีเนี่ย สี่ อันดับแรกคือปรับระบบการเล่นเป็นหน้าคู่ สี่ สี่ สอง หรือ สาม ห้า สอง จัดเคนกับฮอยลงล่าประตูคู่กัน ลองนึกดูว่าจะสะเดาขนาดไหน จริงๆก็ไม่เลวนะครับ กลางรับคอบบี้ไมนูกลางรุกบรูโน่แฟร์นัน ปีกซ้ายมาคัตแรชฟอร์ด ปีกขวาอเลฮันโดกานาโช ทว่าในโลกแห่งความจริงมันคงเป็นไปได้ยากที่แมนเต็ดจะใช้สูตรนี้ในวันที่เกมฟาดแข้งให้ความสำคัญกับการครอบครองบอล อีกวิธีคือใช้ระบบเดิมนั่นแหละคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง น้องฮอยเป็นหัวหอกตัวเป้าแล้วให้พี่เคนสวมบทผู้เล่นหมายเลขสิบ เพราะเขาชอบดึงตัวเองลงต่ำมาทำเกมตรงกลาง แถมเปิดบอลได้แม่นยำและเฉียบคมอยู่แล้ว โดยขยับอีตานวดออกไปทางซ้ายหรือขวาตามสถานการณ์ อืมนะ ห้า เรื่องอยู่ทีมไหนไม่เคยได้แชมป์ผมไม่สีนะครับ ยังไงก็เอานะ ว่าแล้วขอจินตนาการกันเล่นๆขำๆกันหน่อยนะครับ คือในสภาพที่คุ้มดีคุ้มร้ายของปีศาจแดงแบบนี้ ผมก็อยากมีอารมณ์ลุ้นแชมป์เต็มตัวอย่างพวกพี่ๆเขาเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ควินตัน ฟอร์จูนอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากให้สโมสรเก็บกาเซมิโร่ไว้ใช้งานต่ออีกในฤดูกาลหน้าโดยมั่นใจว่าจะมีประโยชน์กับทีมอย่างแน่นอนแข่งวัย สามสิบสอง ปีตกเป็นข่าวเรื่องย้ายทีมอย่างหนักมากขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่การเข้ามาดูแลของเซอร์จิมแรดคลิฟเนื่องจากต้องการจัดการเรื่องค่าจ้างให้อยู่ในกรอบมากขึ้นโดยปัจจุบันมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลรับค่าเหนื่อยที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์สูงที่สุดของสโมสรแม้จะตกเป็นเป้าหมายของสโมสรในซาอุดิอาระเบียที่อาจจะเป็นที่เดียวที่จะจ่ายตัวเลขดังกล่าวไหวแต่ทางฟอร์จูนอยากเห็นปีศาจแดงเก็บกาเซมิโร่ไว้กับทีมต่อไปอีกปีแน่นอนว่าผมอยากเห็นเขาอยู่ต่อฟอร์จูนกล่าวกับเมโทรกาเซมิโร่เพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บนักเตะทุกคนในโลกต้องการเวลาบางคนใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เกมและเขาแค่ต้องกลับมาสู่จังหวะเดิมของตัวเองและลงเล่นต่อไป แน่นอนว่าเขาไม่ใช่กาเซมิโร่แบบที่เป็นที่เรอัลมาดริดเราต้องเข้าใจเรื่องนี้เขาเป็นผู้เล่นที่แตกต่างแต่ด้วยประสบการณ์ที่มีคอบบี้โชคดีมากที่ได้เล่นเคียงข้างหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของเกมนี้ กาเซมิโร่ยอดเยี่ยมมากเขามหัศจรรย์และเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์จากภายนอกเขาเป็นคนที่นิสัยดีและต้องการช่วยเหลือผู้เล่นคนอื่นผมหวังว่าเขาจะอยู่ต่อเพราะเราต้องการประสบการณ์แบบนั้นความนิ่งและความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว เขาเล่นในระดับสูงและคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกห้าสมัยซึ่งคุณต้องมีอะไรที่พิเศษกับการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกถึงห้าสมัย ซินดีน ซีดานไม่มีความสนใจรับงานคุมทีมในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามรายงานจากนักข่าวฝรั่งเศสก่อนหน้านี้มีรายงานเรื่องซีดานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาอีกครั้งหลังจากสื่อฝรั่งเศสพยายามโยงอดีตกุนซือเรอัลมาดริดที่ตอนนี้ว่างงานว่าได้รับความสนใจจากปีศาจแดงบวกกับอนาคตเอริค เทน ฮากยังอยู่บนความไม่แน่นอนหลังจากสโมสรตกลงขายหุ้นบางส่วนให้อินออสของเซอร์จิมแรดคลิฟทำให้กระแสข่าวซีดานกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งกระนั้นชูเลียงโลลองนักข่าวชาวฝรั่งเศสที่ทำงานให้สื่ออังกฤษหลายรายเผยว่าณตอนนี้ซีดานยังไม่มีความสนใจหรือท่าทีอยากย้ายไปทำงานในลีกเมืองผู้ดี โลลองเผยว่าปัญหาสำคัญคือเรื่องภาษาอังกฤษเพราะซีดานพูดไม่ได้และยังไม่มีความสนใจเรียนรู้ภาษาดังกล่าวแต่อย่างใด ทำให้กลายเป็นอุปสรรคของทีมที่พยายามติดต่อ ตลอดเส้นทางอาชีพของซีดานไม่เคยไปเล่นในลีกอังกฤษเช่นกันโดยทางนักเตะสร้างชื่อในบ้านเกิดก่อนย้ายไปอิตาลีและสเปนทำให้พูดทั้งสองภาษาได้อย่างชำนาญ นอกจากนั้นโลรองเผยต่อว่าปัญหาเรื่องความเป็นอยู่และสภาพอากาศยังเป็นอีกปัจจัยที่ซีดานที่ตัดชื่อเวทีพรีเมียร์ลีกออกจากสารระบบซึ่งเรื่องนี้มีมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะแล้ว อารันเชียเลอร์ไม่ประทับใจฟอร์มการเล่นของอันโตนีปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดที่พวกเขาบุกไปเฉือนนอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งต่อศูนย์ เหมือนเดิมเหมือนเดิมได้บอลมาตัดเข้าในผ่านบอลไปให้ใครสักคนหรือไม่ก็ยิงเชียเรอร์วิจารณ์ผ่าน บี บี ซี เมื่อคุณทุ่มเงินมหาศาลไปขนาดนั้นแต่สิ่งที่ได้กลับมาแค่นี้มันไม่พอหรอกนะในเกมดังกล่าวปีกทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบสี่ ปีเริ่มต้นได้น่าตื่นตาตื่นใจเขาเกือบซัดประตูให้ทีมออกนำเร็วแต่บอลพุ่งไปชนคานอย่างน่าเสียดายแต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างให้กับทีมก่อนจะถูกเปลี่ยนออกในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม สำหรับอันโตนี่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมรับฟังข้อเสนอหากมีทีมไหนยื่นเข้ามาในซัมเมอร์นี้ ฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดทุกรายการทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ